น้องทิดไพรวัลย์ก็มาฝึกมาฝึกการเป็นนักการเมืองกับพี่เต้ก่อนแล้วกัน จะสอนวิทยายุทธให้ว่าในการเป็นนักการเมืองที่ดีทำเป็นนักการเมืองที่ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ได้ทุกอย่างในการแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองเพราะบางทีเรื่องบางเรื่องเอาหัวชนฝาไม่ได้ ถ้าหัวชนฝามากเกินไปเดี๋ยวหัวแตก ร่วมทีมรองผู้ว่าเพราะว่าเป็นผู้ว่าไม่ได้เพราะว่าพระมหาไพรวัลย์ ไม่ใช่พระละอดีตพระมหาไพรวัลย์อายุยี่สิบแปดปี ย่างยี่สิบเก้า สมัครผู้ว่าต้องสามสิบห้าขึ้นไป แต่ลงสสได้ลงสสได้ ก็คิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยวรอให้เคลียร์ธุระตรงจุดนี้เสร็จก่อน เราจะนัดทานข้าวกับน้อง น้องทิดไพรวัลย์แล้วกันน้องทิดไพรวัลย์เพราะว่า น้องทิดไพรวัลย์ก็มาฝึกมาฝึกการเป็นนักการเมืองกับพี่เต้ก่อนแล้วกัน จะสอนวิทยายุทธให้ว่าในการเป็นนักการเมืองที่ดีทำเป็นนักการเมืองที่ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ได้ทุกอย่างในการแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองเพราะบางทีเรื่องบางเรื่องเอาหัวชนฝาไม่ได้ ถ้าหัวชนฝามากเกินไปเดี๋ยวหัวแตก
คิดคิดว่าเอ่อเขาจะเดินทางนี้ไหมคะ
ก็มันเดี๋ยวเราต้องคุยกันก่อน พระมหาไพรวัลย์ก็ เห็นพรรคการเมืองหลายพรรคเป็นตัวอย่างนะครับระบบพรรคมันไม่ใช่ง่ายๆนะ ระบบพรรคสมมติถ้าเราเข้าพรรคใหญ่ จะพูดอะไรมากก็ไม่ได้ ก็ต้องเกรงใจกรรมการบริหารพรรคนะครับก็ต้องเกรงใจนายทุนพรรคนะครับเพราะฉะนั้นถ้า อยากจะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยที่ balance ทั้งสองฝ่ายได้โดยที่ตัวเองก็ปลอดภัยด้วย ก็มาอยู่กับพี่เต้จะคุ้มครองให้
เห็นอะไรในตัวอดีตพระไพรวัลย์
ถึงขั้น
เอ่อความตั้งใจความตั้งใจเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่ Gen Y ของพี่ Gen Y ตอนต้นของเขา Gen Y ตอนปลาย ก็จะเป็นความคิดที่คุยกันรู้เรื่องเพียงแต่ว่าต้องอาศัยความรอบคอบนิดนึงนะฮะเพราะว่าพระมหาไพรวัลย์ยังไม่เคยเป็นนักการเมืองต้องอาศัยความรอบคอบเรื่องข้อกฎหมายอะไรหลายเรื่องด้วยกันเพราะว่า มันมีมีมันมีผลกระทบอะไรหลายเรื่องด้วยกันถ้าเราจะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอเข้าวงการการเมืองใหม่ๆเนี่ยก็จะโดนรับน้องถูกไหมฮะ เดี๋ยวพี่ศรีสุวรรณก็รับน้องแล้วเห็นไหม เพราะพี่ศรีศรีสุวรรณแกรับน้องอยู่แล้วเดี๋ยวมีพี่เรืองไกรอีกนะฮะรับน้อง เพราะฉะนั้นพระมหาไพรวัลย์ก็ ก็มาอยู่กับพี่แล้วพี่เคลียร์ให้
เคลียร์ได้ขนาดนั้นเลยพี่เต้
ก็พอคุยกันได้ก็พักพวกกันหมดนะครับ ให้เปิดโอกาสให้น้องเขาได้ ได้สู่เข้าสู่ การเมืองโดยที่ เขาเรียกมันต้องมีพี่เลี้ยงนะฮะ งานนี้ต้องมีพี่เลี้ยงนะฮะงานนี้ต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ
แล้วแล้วคิดว่าเขาเหมาะกับการเมืองไหมถ้าดูจาก
ก็ต้องดูสักระยะหนึ่งต้องดูสักระยะหนึ่งดูทัศนคติแล้วก็ดูจุดมุ่งหมายก่อนว่าการเมืองเนี่ยเข้ามาแล้วจะทำอะไรนะฮะ แต่ก็คิดว่าพระมหาไพวันก็บวชหลายพรรษาด้วยกัน มีศีลครบทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ แต่พอมาเป็นฆราวาสก็เหลือศีลแค่ไม่เกินห้าข้อ นะฮะ แต่ก็ถือศีลน่ะดีแล้วนะฮะเป็นศีลที่ดี ก็ต้องค่อยๆฝึกกันไปเพราะว่าการเป็นนักการเมืองที่ดีเนี่ยเป็นยาก แต่การเป็นนักการเมืองที่เลวเนี่ยมีตัวอย่างให้มีเยอะแยะนะฮะเป็นง่าย เช่น เช่นมีเยอะแยะไปคิดเอาเองแล้วกันนักการเมืองที่เลวมีเยอะแยะมีตัวอย่างให้ดูเยอะ แต่การเป็นนักการเมืองที่ดีทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมได้มันมันยากนะมันยาก มันยากทางเดินอาจจะเปลี่ยวหน่อย แต่ถ้าเป็นนักการเมืองที่เลวทางเดินอาจจะมีเพื่อนฝูงเยอะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ